สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 นะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันในเรื่องของเส้นขนานนะครับและมุมภายนอกนะครับที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับซึ่งต่อจากคราวที่แล้วนะครับซึ่งเป็นมุมภายในนะครับวันนี้เรามามุมภายนอกนะครับเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับมาดูนะครับเส้นขนานและมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับดูตัวอย่างที่ครูกำหนดให้นะครับก็คือมุมภายนอกนะครับสังเกตนะครับมีเส้นตรง AB นะครับขนานกับเส้นตรง CD นะครับมีเส้นตรง EF นะครับเป็นเส้นตัดสังเกตมุมจะเกิดมุมทั้งหมดนะครับ สี่มุมข้างนอกนะครับคือมุม 1 มุม 2 มุม 3 มุม 4นะครับที่ครูชี้เราเรียกว่ามุมภายนอกนะครับเรียกมุม 1 กับมุม3เนี่ยเป็นมุมภายนอกข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับมุม 2 กับมุม4นะครับก็เป็นมุมภายนอกนะครับของข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับ ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเหมือนมุมภายในนะครับแต่นี้อยู่ข้างนอกเท่านั้นเองนะครับ ครูกำหนดให้เส้นตรง MN นะครับไม่ขนานกับเส้นตรง PQ นะครับแล้วมีเส้นตรง RS นะครับเป็น เส้นตัดขวางนะครับก็จะเกิดมุมภายนอกทั้งหมด4มุมนะครับคือมุม 5 มุม 6 มุม 7 มุม 8 นะครับเราก็เรียกว่ามุมภายนอกนะครับมุม 5 และมุม 7 นะครับ อยู่แถบเดียวกันนะครับของเส้นตัดเนี่ยเราเรียกว่ามุมภายนอกนะครับข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวางนะครับแล้วมุม 6 มุม 8 นะครับก็เป็นมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเช่นกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เรามาดูนะครับครูมีเส้นตรง AB นะครับซึ่งขนานกับเส้นตรง CD นะครับแล้วก็มีเส้นตรง PQ นะครับเป็นเส้นตัดขวางนะครับครูวัดขนาดของมุม1นะครับมุม1นี่นะครับเป็นมุมป้านครูวัดขนาดได้110องศานะครับมุม2นะครับครูวัดได้70องศามุม3นะครับครูวัดได้70องศาและมุม4วัดได้110องศาจะเห็นได้ว่ามุม1บวกมุม3เนี่ยจะได้180องศานะครับแล้วมุม2บวกมุม4นะครับหรือดูจากรูปก็ได้นะครับ2กับ4นะครับก็จะได้180องศาแสดงว่าขนาดของมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้180องศานั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับสรุปกัน นะครับบอกเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับตัดเส้นขนานคู่หนึ่ง นะครับขนาดของมุมภายนอกที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะครับจะรวมกันได้180องศานะครับเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า83และ84นะครับอย่าลืมดูหนังสือควบคู่ไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ